เอามาพี่น้องเกี่ยวข้าว มื้อนี้นี่เฮ็ดนาหว่านลงแขกเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะ พอได้กินนะครับ คันพอดีบุญแล้ว บุญกฐินแล้วก็เกี่ยวข้าวบัดนี้ พอดีข้าวมันก็ล่มนะครับพี่น้อง ข้าวมันล่ม ก็พอได้เกี่ยวอยู่ดอก อ่ะ มาพี่น้องเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ เฮ็ดซุแนวที่ผมก็ได้ เฮ็ดไปนำซุนำซุแนวล่ะ เกี่ยวก็กิน เฮ็ดเกี่ยวข้าวหาเล่นหาเที่ยวเป็นหมดพี่น้อง เฮ็ดไปเป็นการพักผ่อนนะครับเด้อ บ่ได้เอาหยังหลายดอก พอได้อยู่ได้กิน เฮ็ดไปตามวิถีชุมชน วิถีชาวบ้านเขาเจ้านั่นล่ะ บ้านเมืองเพิ่นอยู่จั่งใด ผมก็อยู่นำเขาเจ้าจั่งซั้นล่ะ ผมเองคนบ้านๆ เคยเฮ็ดมาตั้งแต่น้อยครับ บ่แม่นว่าบ่เคยเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ย เคยเฮ็ดมาตั้งแต่น้อย เกี่ยวข้าว เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย คาดไฮ่ไถนา ตำข้าว เป่าไฟ ตักน้ำ นึ่งข้าว เป็นหมดครับพี่น้องเอ้ย นะครับ เป็นหมด ตีข้าว ฟาดข้าว นอนไฮ่นอนนา ใส่หน่วงใส่หนู ตักขี้ยาง ขุดกบขุดหอย หาเล่นหาเที่ยว เป็นหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเป็นคนขี้คร้านปานใดเด้ ดูอยู่ เป็นคนดูคนหมั่นอยู่ครับ นะ เป็นอยู่นี่ เกี่ยวข้าวก็เป็นอยู่เด้ เนี่ย วางไว้จังซี่ นั่น เห็นบ่ ไม่ ใส่หมวกใหม่กันนะ นี่ จังซี่ก็ใส่หมวกก็ได้ เอา ได้แล้ว ข้าวมันนอน ข้าวมันนอนถ่าเจ้าของ ห่วย มันคือเป็นปิดดังซี่บัด มันปิดดังปิดปาก เอาจังซี่เอาดีกว่าเว้ย อ่ะ นี่แหละจังเห็นหน้า ปิดดังปิดปาก เออ สำบายแล้วบัดนะ เดี๋ยวมา เกี่ยวไปนำพี่น้อง เกี่ยวไปนำเล่นไปนำนี่แหละ เห็นบ่ เกี่ยวไปนำเล่นไปนำ มีบุญมีงานก็นั่น แต่ว่ามื้ออื่น มื้อนี้ มื้ออื่นนี่ก็สิเป็นมื้อวันลอยกระทงบ่เหรอ มื้ออื่นวันเพ็ญเดือน 12 บ่ มื้ออื่นลอยกระทงบ่ ทาง อบต. ทางตำบล หมู่บ้านต่างๆ ก็จัดงานลอยกระทงนี่ครับ สืบสานประเพณีเฮานะครับ สืบสานประเพณี ก็คือวันลอยกระทงนะครับเนาะ อื่นก็สิปิด ปิดการปิดงานไผก็ได้ เกี่ยวข้าวก็ปิดเด้อซุมื้อนี้ ซุมื้อเกี่ยวข้าวก็ปิดเด้ เป็นงานลอยกระทง เพราะว่าพี่น้องก็ต้องไปร่วมงานกิจกรรมลอยกระทงนะครับ ก็ต้องปิดกันนะครับ พวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต. ก็เชิญชวนกันไปร่วมงานกิจกรรมวันลอยกระทง เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยของเฮานะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะเพลงลอยกระทงเนี่ย เพลงลอยกระทงดังไปทั่วโลกเลยนะครับ ฝรั่งมังค่าต่างชาติร้องเพลงลอยกระทงได้นะครับเนาะ คู่มื้อเพิ่นก็จัดให้มีเวอร์ชันเป็นลอยกระทงภาษาไทย เป็นภาษาจีน เป็นภาษาสเปนอิหยังซี้แหละครับ หลายอยู่เด้ครับ ภาษาญี่ปุ่นก็มีนะครับนะ เป็นเพลงลอยกระทง ยามไปเที่ยวนี่นะครับ ยามไปเที่ยว คันถ้าเขาฮู้จักว่าคนไทยนี่ เขาสิเล่นเพลงต้อนรับ ก็คือเขาสิเล่นเพลงลอยกระทงนะครับ วันเพ็ญเดือน 12 เขาจะเอาเพลงนี้ต้อนรับเฮาเลยครับ แสดงว่าเพลงวันลอยกระทงนี่เป็นมีชื่อเสียงดังนะครับ ซึ่งบ้านเฮาเป็นธรรมดาธรรมดานะครับ เป็นเพลงกิจกรรมเล่นธรรมดานะครับ แต่ต่างประเทศเขาสิฮู้จัก ฮู้จักเพลงลอยกระทง เป็นเพลงของประเทศไทยนะครับเนาะ เป็นเพลงของประจำของไทยเลยเด้อครับ นะครับ เห็นเฮาไปเขาสิเปิดเพลงลอยกระทง เล่นดนตรีเพลงลอยกระทงให้เฮา ต้อนรับเฮาเลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วไทยเฮากับประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของเฮาได้ดีเด้อครับพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ ได้ดีอยู่ ตามที่ไปที่มาก็ได้เนาะครับเนาะ เกี่ยวข้าวมันก็สิแดดๆ ฮ้อนๆ แน่ธรรมดานะครับเนาะ เป็นของธรรมชาติของมันนะครับ ฮ้อนแน่ธรรมดานะครับ บ่มีอันใดนะครับ มันสิง่ายๆ นะครับ มันสิได้มาง่ายๆ ก็ต้องยากแน่ ต้องแลกด้วยเหงื่อหยาดเหงื่อแรงงานนะครับเนาะ ผมได้สามกำแล้วเด้นี่ ได้สามกำแล้วพี่น้อง เหมือนกับพี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวซอยนะครับ ส่วนเพิ่นพักกินข้าว ผมก็เลยลงมา คือตอนเช้าผมบ่ได้เกี่ยวนำเพิ่น ผมไปธุระ ไปธุระตลาดก็เลยบ่ได้มาเกี่ยวนำเพิ่นตอนเช้านะครับ มาฮอดก็เลยกินข้าว ข้าวงาย กินข้าวงายแล้วผมก็ พี่น้องเพิ่นก็เที่ยงพอดี เพิ่นได้กินข้าวเที่ยง ผมก็เลยลงมาเล่นท่า ถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปฝากพี่น้องนะครับเด้อ ฝากพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ ทางพุ้นน้อ แล้วแล้วบ่ พากันเกี่ยวแล้วแล้วบ่ ก็คือสิบ่ได้แล้วติ ส่วนหนึ่งก็สิใช้รถสี ส่วนหนึ่งก็ใช้เกี่ยว มือเกี่ยว คือรถ คำว่ารถสีคือรถเกี่ยวข้าวเลยครับ คือบ่เอาแรงงานคนเกี่ยว บ่เอาเกี่ยวข้าว ใช้รถเกี่ยวเลยนะครับเนาะ ใช้รถเกี่ยว เอาข้าวไปตากบัดนี้ อันนั้นคือวิธีการใหม่คู่มื้อนี้นะครับเนาะ แต่ว่านาผมนี่เคยใช้ เนี่ย เคยใช้เอารถมาเกี่ยว ปรากฏว่ามันเกี่ยวบ่หมดครับ ข้าวมันล้ม ข้าวมันล้ม มันเกี่ยวบ่หมด มันเลยข้าวเลยเหี่ยหลาย ผมเลยเสียดาย เสียดายข้าวมันเหี่ย ก็เลยสู้เกี่ยวเอานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เฮาใช้รถสีเอานี่เนาะ สีเอา เอารถเกี่ยวเอาเนี่ย มันก็สิมีทั้งใบไม้ใบหญ้าเศษไปนำกันหมด ปนกันกับข้าวยามเฮาไปสี ยามเฮาไปสีมันก็สิมีทั้งหมากหญ้าหมากเศษไม้หยังปนอยู่กับข้าวเฮาหั่นแหละ ออกมานำข้าวสาร ยามไปหมากก็สิมีแต่กากไม้กากเศษติด นำไปหมากไปนึ่งกินก็ต้องเก็บกากไปนำ มันบ่สะดวกนะครับเนาะ ผมก็เลยว่า เออ คันเฮาเกี่ยวสิเฮาเอาแต่ฮวงมัน เอาแต่ฮวงข้าว แล้วก็ไปสีขึ้นเล้า มันก็ดีอย่างหนึ่งครับ ได้ข้าวทุกเม็ดทุกหน่วยนะครับเนาะ แล้วข้าวเฮาได้ก็สะอาดสะอาดนะครับเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย อ่ะ แดดเด้ครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มื้อวันที่เท่าไหร่มื้อนี้ มื้อนี้มื้อวันที่ 14 บ่ครับ เออ มื้อนี้วันที่ 14 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2567 นะครับนะ 2567 นะครับนะ ก็ว่าเข้าสู่หน้าหนาวนะครับเนาะ แต่มันก็บ่ได้หนาวปานใดดอก หนาวเหี่ยซึมพุ้นละ อันนี้หนาวเหี่ยซึม มันก็ส่ำๆ นี้นะครับเนาะพี่น้อง ผมเฮ็ดบ่หลายนะครับ นาอยู่นี่ แปลงนี่ประมาณไร่กว่าๆ ครับ ประมาณไร่ครึ่งๆ นี่แหละครับ แปลงนี้เนาะ ผมเฮ็ดนา ผมมีเท่านี้ครับ ผมมีนาเท่านี้แหละ เฮ็ดพอได้กินข้าวครับ เฮ็ดพอได้กินข้าวครับ บ่ได้ขาย บ่ได้หวังขาย หวังเพื่อได้กิน ได้กินใส่ปากเจ้าของนะครับ ปีหนึ่งก็กุ้มกินครับ ปีหนึ่งพอดีครับ หมดพอดีนะ กุ้มกิน บ่ได้ซื้อข้าวนะครับเนาะ บ่ได้ซื้อข้าวกิน เฮ็ดนะครับ เฮ็ดไปนี่แหละครับ ก็ปุ๋ยผมก็บ่ใส่ปุ๋ยเด้ ผมสิบ่ใส่ปุ๋ย หลังจากที่เกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เอารถไถ ไปจ้างรถไถเขาเจ้ามาไถกลบเฟียงไว้นะครับเนาะ จ้างรถมาไถกลบเฟียงไว้ บาดนี้ก็ยามฮอดหน้าฝนต่อไปก็ฝนตกมา ฝนตกมาเพิ่มสูงๆ ก็ไถปีนขึ้น ไถปีนขึ้น ตากแดดไว้จักหว่างหน่อยๆ หนึ่ง ฝนตกมาดินซุ่มๆ เนี่ยก็ไถหว่านบาดนี้ ไถหว่านก็จั่งซี้แหละครับ มันก็สิปีนไปปีนมา เอิ้นว่าพลิกแผ่นดินกินพี่น้องเอ้ย เอิ้นว่าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน พลิกแผ่นดินกิน อันนี้คือเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเรานะครับเนาะ เอาพี่น้องครับ โชคดีครับทุกคนเด้อ ให้ทุกคนโชคดีครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ อยู่ดีมีแฮง หาสู่กันกินครับ มีหยังก็สู่กันกินไปนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งพาอาศัยกันพี่น้องเอ้ย เพิ่งพาอาศัยกันดีที่สุดครับ บ่อิจฉา บ่เดือดบ่ร้อน บ่แข่งขันกันครับ มีหยังก็ซอยกันไปนะครับ เกื้อหนุนจุนเจือกันไปครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคอีสานเฮานะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานนะครับ เว้าลาวปากลาวล่ะเฮานะครับ เว้าลาวปากลาว เขาเอิ้นว่าเฮาคนลาว คนลาว นี่ครับ นี่อยู่กันจริงๆ ง่าย เรียบง่ายนะครับเนาะ นี่ต่างชาติต่างภาคยอมรับ โอ้ คนอีสานนี่คนเรียบง่าย คนภาค คนลาวอีสานเฮานี่เรียบง่ายนะครับนะ อยู่ง่ายกินง่าย ยิ้มแย้มแจ่มใส เขาจะว่า โอ้ อัธยาศัยไมตรีดีนะครับ เขาก็จะติดใจนะครับเนาะ เอ้า ผมก็เฮ็ดฟ้อนใหญ่ ฟ้อนนี่ผมเฮ็ดห้ากำ เอ้า เฮ็ดห้ากำพี่น้อง นี่ ผมจะใช้มือขวานะ ผมใช้มือขวา เกี่ยวเข้าข้างขวา ผมถนัดขวานะครับเนาะ นะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เป็นตาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานใหญ่อยู่เด้ เป็นตาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานใหญ่อยู่นะครับ บ่ได้ขี้ร้ายถ่ายเปปานใดดอกครับพี่น้องเอ้ย เห็นว่าก็ได้ บ่ได้ขี้ฮ้ายปานนั้นนะครับเอ้ย เกี่ยวข้าวเป็นอยู่ ทำมาหากินก็เป็นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอได้ไปวัดไปวานำเขาเจ้าอยู่ดอกนะครับ แต่ว่าพันธุ์ข้าวนี่ผมบ่รู้จักว่าพันธุ์อิหยังนะครับ แต่ก่อนโบราณโบราณก็จะมีข้าวสันป่าตอง ข้าวอีขาว ข้าวก้นบึ้ง ข้าวอิหยังแหน่นะครับ ข้าวก้นบึ้ง ข้าวอิหยังดำๆ ที่เฮ็ดปุ่มๆ แต่ก่อนเฮ็ดนานะครับเนาะ นอนไฮ่นอนนา แต่ก่อนนะครับเนาะ โอ้ แล้วล่ะว่าแล้วคนน่ะ ขนเฟืองลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไป มา หาเล่นหาเที่ยวไปนำ กินไปนำ เฮ็ดไปนำพี่น้องเอ้ย ซ้ำไปได้มาได้ มันยากจะไปบ่ได้มาบ่ได้หั่นละ หาเล่นหาเที่ยวไปนำผมก็ได้ เฮ็ดการเฮ็ดงานนำบ้านนำเมือง นำพี่นำน้องไปนำ เที่ยวไปนำ เฮ็ดงานไปนำนะครับ บ่ได้หวังร่ำหวังรวย หวังใหญ่หวังโตดอกครับเอ้ย พอได้อยู่ได้กินส่ำนี้ก็ ไปได้ส่ำใดนี่ก็สุดยอดแล้วผมก็ได้นะครับ แต่ที่สุดก็คือเรื่องสุขภาพเด้อครับพี่น้อง ผมอยากได้สุขภาพที่แข็งแรงนะครับนะ บ่เจ็บบ่ไข้ บ่เจ็บบ่ไข้ บ่ป่วยก็ถือว่าเก่งแล้วแหละ อันนั้นคือสิ่งที่ผมต้องการที่สุดนะครับเนาะ คือสุขภาพแข็งแรง ก็สิทุกคนแหละวะ ผมว่า มันก็สิทุกคนแหละต้องการสุขภาพแข็งแรง คันสุขภาพบ่แข็งแรงนี่ ทุกอย่างก็หมดไปนะครับเนาะ หมดบ่ยังดอก คันสุขภาพบ่แข็งแรงนะครับ ทุกอย่างไม่มีความหมาย ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง แม่นอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พี่น้องแข็งแรงทุกคนนะครับเด้อ แข็งแรงทุกคนทุกคน ญาติสนิทมิตรสหาย มิตรแกนแฟนที่รักนะครับ ทั่วทุกแดนทุกนะครับ ผู้ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เอฟซีต่างๆ นะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณ เข้ามาเป็นหมู่กันนะครับเนาะ เฮาสมัยโลกมันหน่อลงนะครับเนาะ สมัยโลกอยู่ข้ามประเทศ อยู่ทั่วโลกเว้ากันได้ เห็นกันได้แทบตานะครับเนาะ หน่อโลกให้เล็กลงนะครับเนาะ โดยการอาศัยสื่อทางนี้นะครับ ติดต่อกันนะครับ ผมเกี่ยวข้าวอยู่นี่กับพี่น้องเห็น อยู่ทางไกลๆ ก็เห็นผมเด้ ผมก็เห็นพี่น้องคือกันครับ พี่น้องเห็นหยังใส่ผมก็เห็นหมด เพราะพี่น้องส่งมาให้ผมเบิ่ง สามารถทักทายส่งข่าวสื่อสารกันได้นะครับเนาะ อันนี้สมัยโลกเฮานะครับ พัฒนาการ พัฒนาการ วิวัฒนาการ เอาตีเอาครับ สิว่าจั่งใดก็ได้ พัฒนา วิวัฒนา สื่อความหมายอะไรก็ตีเอานะครับเด้อ บ่เน้นหนักในเรื่องสื่อความหมายปานใดดอก ไม่เน้นหนักในเรื่องของศัพท์แสงนะครับ ขอให้เข้าใจกันนะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ หม่องนี้บ่ล่มปานใด หม่องนี้มันยังพอง่ายๆ แต่ว่ามันก็ดีครับ มันล่มก็คือมันไปลายเดียวกัน มันบ่ได้ล่มหักศอกนะครับพี่น้องเด้อ ข้าวพอดีเกี่ยวนะครับ พอดีเกี่ยวนะ นาก็อยู่ทิศทางนี้ครับพี่น้อง ทิศทางจากบ้านหนองขุ่นไปบ้านห้วยแล้ง บ้านโพนงามพุ้นล่ะครับ บ้านหนองน้ำกินนะครับเนาะ อยู่ห่างจากบ้านก็บ่ไกลครับ จากเฮือนผมอยู่ประมาณวางกิโลเดียวประมาณ บ่ถึงกิโลเมตรซ้ำดอก อยู่ทางปากห้วยข้างบั้งไฟ ปากห้วยข้างบั้งไฟนะครับ ไปเฮ็ดเถียงนาน้อยพอได้ส้นได้ฮ่มเงานะครับ มาเล่นมาเที่ยวผมกัน นอนเล่นพักผ่อนเล่นอยู่นี่ละ แขวนอู่เล่นนะครับเนาะ นอนเล่นเป็นการพักผ่อนนะครับเนาะ เป็นการพักผ่อนจิตใจร่างกาย ม่วนครับ ม่วน ม่วน เฮาสร้างได้ครับ เฮาสร้างครับ สร้างเจ้าของได้นะครับเนาะ สร้างสุขให้เจ้าของได้นะครับเนาะ ผมก็เฮ็ดตามที่ว่าผมเฮ็ดได้อยู่ได้นะครับเนาะ เอาครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง อ่ะ ปรากฏว่าฮ้อนจักหน่อยแล้ว พี่น้องทุกคนโชคดีนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับ อ่ะ ฮ้อน ฮ้อนแล้วครับ ฮ้อนแล้ว พักจักหน่อยครับ ไป